เจ้า วันนี้จากสองฟาร์มฮักนะเจ้า จะมาทำอาหารสูตรครอบจักรวาลนะเจ้า หื้อป๋าเนาะ เป๋นอาหารเสริม มีหยังพ่องเจ้า มาผ่อเลยเจ้า มีรำอ่อนนะเจ้า รำอ่อน รำอ่อนนี่ประมาณ 7 กิโลเนาะ เดี๋ยวเฮาจะเยียะอันอาหารลดต้นทุนกั๋นเจ้า มีรำอ่อนประมาณ 7 โลเนาะ แล้วก็มีกล้วยสุกเจ้า กล้วยสุกนี่ประมาณโลนึ่งเนาะ แล้วก็มีมะละกอสุกเนาะ มะเตสุกบ้านเฮาเนาะ พอดีว่าตี้บ้านมีไข่แดงเจ้า ไข่แดงมีเยอะ ก็เลยใส่ไข่แดงไปตวยเนาะ แล้วก็มีข้าวสุกเจ้า ข้าวสุก แล้วมีนี่เจ้า ไก่เจ้า โครงไก่บดประมาณกิโลนึ่งเจ้า แล้วก็มีผักไชยาเนาะ ผักไชยาหรือผักใบผงชูรสบ้านเฮาเนี่ยเจ้า มีอยู่ประมาณน้อยนึ่งเจ้า ผสมได้เจ้า อาหารก็ประมาณเนี่ยเจ้า แล้วก็มีอาหารประมาณโลกึ่งเจ้า แล้วมีเนาะ กากน้ำตาลนะเจ้า กากน้ำตาลละลายน้ำแล้วเนาะ เฮาจะผสมกั๋น แล้วก็จะมีขาดบ่ได้ก็จะเป๋นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเจ้า จะผสมในนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาจะมาผ่อวิธีกั๋นเนาะ ว่าเฮาจะผสมแล้วมันจะเป๋นจาใดเจ้า เพราะมันเป๋นสูตรลดต้นทุนเนาะ ป๋าเฮามีเยอะเนาะ จากสองฟาร์มฮักเนี่ยมีป๋าเยอะ แต่เฮาจะใจ๊หัวอาหารอย่างเดียวบ่ได้เจ้า เฮาก็ต้องหาอาหารตี้มันลดต้นทุนตวยเจ้า เดี๋ยวสักกำมาผ่อเน่อว่าเฮาจะเยียะจาใด ขอบคุณเจ้า เจ้า นำส่วนผสมทั้งหมดนะเจ้า เอามาเทรวมกั๋นเนาะ เทรวมกั๋นทุกอันตี้เฮาได้เตรียมไว้เนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ผสมหื้อเข้ากั๋นเจ้า คลุกหื้อเป๋นเนื้อเดียวกั๋นเนาะ ถ้าเกิดสมมุติว่าน้ำมันแห้งเจ้า ตี้ว่าเฮาพยายามตี้ว่าคนไปแล้ว น้ำมันน้อยไปนะเจ้า มันคนบ่ได้ เฮาก็เพิ่มน้ำขึ้นแหมได้เจ้านะ คือน้ำตี้กากน้ำตาลตี้เฮาเตรียมไว้เนาะ แล้วก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปตวยนะเจ้า พยายามคนหื้อเข้ากั๋นเลยเจ้า คน คนเข้ากั๋นเจ้า ขยำส่วนผสมทั้งหมดนะเจ้า หื้อเป๋นเนื้อเดียวกั๋นเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็เฮาก็มาปั้นเป๋นก้อนเนาะ เดี๋ยวเฮามาปั้นก้อนดูว่ามันปั้นได้ก่อเจ้า แห้งไปก็ใส่น้ำเจ้า ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเหลวไปเละไป เฮาก็ใส่รำอ่อนเพิ่มเนาะ คลุกเคล้าหื้อเป๋นเนื้อเดียวกั๋นเจ้า แล้วถ้าเฮาปั้นได้ก็คือว่าสามารถใจ๊ได้แล้วเจ้า เดี๋ยวเฮามาดูเนาะ ว่าจะปั้นได้บ่ได้เนาะ ลองดูก่อนเจ้า คลุกเคล้าเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาปั้นเป๋นก้อนเนาะ ปั้นเป๋นก้อนก็แล้วแต่เนาะ ขนาดใหญ่น้อยเนาะ ประมาณเนี้ยเจ้า เอาตากแดดไว้ประมาณ 2 ถึง 3 วัน ถ้าแดดดีก็ 2 วันก็แห้งแล้วเจ้า หรือว่าตากแดดไว้แล้วก็เดี๋ยวถ้ามันแห้งมันจะลอยน้ำเจ้า ป๋าเปิ้นชอบเนาะ ถ้าเฮาบ่หื้อแบบก้อน เฮาก็สามารถหื้อแบบนี้ได้เจ้า แต่ว่าต้องใส่ในตะกร้านะเจ้า หื้อป๋าเปิ้นกิ๋นเนาะ ป๋า หอย ปู ตี้เฮาเลี้ยงนะเจ้า สูตรครอบจักรวาลสามารถหื้อได้หมดเลยเจ้า ทั้งฟาร์มเนาะ อ่ะ เป๋นอาหารลดต้นทุน ใจ้ประมาณเนี้ยเจ้า ปั้นเป๋นก้อน จะเอี้ยเราไปตากแดดเจ้า เนี่ยเจ้า เดี๋ยวถ้าตากแดดจะใดแล้ว เดี๋ยวเฮามาดูเนาะว่าโจนหื้อป๋าเปิ้นกิ๋น เปิ้นจะกิ๋นก่อเจ้า เปิ้นชอบเจ้า เดี๋ยวจะได้พอมีคลิปแหมต่อไปนะเจ้า ว่าสูตรอาหารครอบจักรวาลเนี่ย ป๋าเปิ้นจะกิ๋นดีขนาดไหนเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า